กินเซซามีนไปนานๆเนี่ยมีคนถามเลยเซซามีน Navisplus เนี่ยถือว่าเป็นเสริมอาหาร เบื้องต้นเราทำความเข้าใจก่อนนะครับ เสริมอาหารเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าท่านมีสุขภาพที่ดี ดูแลอาหารการกินที่ดี อาหารเสริมก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าท่านทานอาหารเสริมไปแล้วอาหารเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการนะครับ ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ยกตัวอย่างโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้แต่ร่างกายต้องการ ดังนั้นท่านต้องเติมเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสม ทานไปนานๆแล้วเนี่ยมันไม่ทำลายตับไม่ทำลายไตในขณะเดียวกันมันทำงานตรงกันข้ามครับ มันเสริมความแข็งแรงของตับและไต นะครับบำรุงค่าตับบำรุงค่าไต นะครับ ทานไปมีผลข้างเคียงแน่นอนถ้าท่านไม่เข้าใจโอเมก้า 369 ความโอเมก้า 369 เนี่ยหน้าที่มันแตกต่างกันนะครับ แต่มันต้องสมดุลซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าท่านทานโอเมก้า 3